เครื่องย่อยสลายกิ่งไม้และใบไม้ราคาประหยัดคุณภาพสูงสุด ประหยัดเวลาประหยัดแรงงานคุ้มทุนสุดๆเลยค่ะ พลาดไม่ได้แล้วนะคะ หมดปัญหาเผาไม้ฝุ่นควันนะคะ ก่อนสับย่อยนะคะ ไม้ก็จะเป็นขนาด ห้า นิ้วเลยค่ะ สับย่อยออกมานะคะ ก็จะเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ สามารถนำไปใช้ทำปุ๋ยต่อได้เลยนะคะ ระบบการทำงานตัวเครื่องนะคะ ก็ไม่ซับซ้อนเลยค่ะ ใช้งานง่ายมากๆค่ะ ตัวเครื่องนะคะถูกออกแบบมาขนาดกำลังพอดีนะคะ มีล้อยางใหญ่พิเศษนะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานยิ่งกว่าเดิมค่ะ เครื่องยนต์ หกจุดห้า แรงม้าเต็มนะคะ สามารถย่อยไม้ได้เร็วและไวเลยค่ะ ไปชมชิ้นงานกันค่ะว่าสับละเอียดแค่ไหน โปรโมชั่นแรงฟ้าผ่านะคะ สั่งซื้อวันนี้เหลือเพียง สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ค่ะ